เมื่อไหร่ที่คุณเดินทางมาเป็นเวลาเวลาอันยาวนานมาก คุณจะมองหันหลังกลับไป ว่าสิ่งที่คุณเคยเห็น มันได้ผ่านมาไกลแค่ไหนแล้ว นี่คือหนทางแห่ง Steve ที่สุดท้ายแล้วสินะ นี่คือที่สุดท้าย ของ Steve พบกับการเดินทางของ Steve เฮ้ย อะไรวะ ฉันพร้อมจะไปแล้ว เรื่องราวที่ผ่านมาเคยเจออะไรมากมาย ที เอ็น ที และอีกหลายๆอย่าง วงจรมากมายอีกหลายๆอย่าง โลก The End นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Ender Dragon เริ่มทำลายมัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน Ender Dragon เหนื่อย ตายซะ Ender Dragon ฉันสามารถทำมันได้แล้ว เสร็จสักทีนะ ภารกิจใหญ่เรา เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ สิ่งแวดล้อม เห็ด เปิดประตูอะไรเนี่ย โอ้ มีนรกด้วยเหรอ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอะ หลุมศพ อืม นี่นะ นี่นะ เย้ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ แก๊ส และ Nether Wart เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ Blaze Mob และ Magma Cube หนึ่งจุดศูนย์ Biome หิมะ หนึ่งจุดศูนย์ Snow Golem เอ้ย กลับมาที่นี่สักทีนะ หนึ่งจุดศูนย์ พระจันทร์เสี้ยว นี่ไงบ้านเรา สวัสดีครับลุง อืม เออ เฮ้ยอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ยอะไร อืมเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง Spawn Egg เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง Super Fat World เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง แกะกินหญ้า โอ้ย เอ้ย โอ้ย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 เวอร์ชันหนึ่งจุดสอง ตกจากที่สูง เวอร์ชันหนึ่งจุดสอง Jungle Biome เอ่อทำอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันอะ เวอร์ชันหนึ่งจุดสอง ปีนเถาวัลย์
เฮ้ยนายที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้สิ เออเฮ้ยป้ายอะไรอะ
ลองมาดูสิ
เอออืมนั่นป้ายอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยนั่นใครวะน่ะ เฮ้ยหนีซอมบี้แล้วนี่วิธีสร้าง Iron Golem หนึ่งจุดสอง Iron Golem นี่ทำอย่างนี้เร็ว
เอาเร็วมาเลยเร็ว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  นี่มันโหดจริงๆว่ะ สุดยอดไปเลย
เวอร์ชันหนึ่งจุดสาม Emerald สวัสดีหนึ่งจุดสามสามารถแลกเปลี่ยน Emerald กับ เอ็น พี ซี หยุดนะนี่คือการปล้น เอาของที่เจ้ามีมาให้หมด เอามาสิ เวอร์ชันหนึ่งจุดสามหนังสือที่เขียนได้ Steve นี่ฉันคือแม่มด อะไรแบบมันอ่านว่าอะไรอ่ะ คุณสามารถอะไรก็ไม่รู้ได้นะครับผม พบกับเฟอร์นิเจอร์เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดสาม Desert Temple อืมข้างล่างมีอะไรกันเนี่ย อืม หนึ่งจุดสาม Ender Chest เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ เบียคอน เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ รูปภาพ เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ หัวม็อบ เฮ้ย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันจะช่วยลุงเอง โอ๊ย โอ๊ย อืม อืม ช่วยลุงด้วย อืม มาสิ มาสิ อืม นี่แน่ นี่แน่ มาลุงผมมาช่วยแล้ว ตามผมมา นี่มัน บ้านของเรา บ้านของเราจะเป็นยังไง โปรดติดตามชมกันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า